Intro ไอ intro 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 จบจบจบ intro จบ intro ไปดูคลิป intro ทุกคนไปดูไปดูเจอกันเจอกันเจอกันคลิปสวัสดีทุกคนกับที่ผมเจเจเองก็มาเล่น map อะไรวะอุ้ยเหี้ยตกใจ อะไรเนี่ย ฟิล์มอ่านไม่อ่านแล้วกัน Click out my order ใช่ไหม map อ๋อกดปุ๊บไป map ผีอื่นๆอันนี้นี่ MC Page อะไรไม่รู้ MC Page ใช่ประมาณนั้น Start map Map Story เอา start เลยดีกว่าไม่รอละ กูเล่นคนเดียวด้วยอ๋อ Kill the Cutter กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกทุกคนอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กูก่อนกูจะเริ่มเกมโอ้ว้าวว้าวว้าว กูเปิดแสงก่อนเลย สวัสดีมีใครอยู่ไหมเอ่ย start map ยัง เกมโหลด อ๋อว้าวกูต้องเจอไอ้ตัวนี้งั้นเหรอ อ้าวพี่ใครทำแก้วแตก สวัสดีมีใครอยู่ไหมเอ่ย กูคาดเดาว่าถ้ากูเปิดประตูออกไปนี่เอาแล้วใครกูอ๋อกูไม่ทำแก้วแตกนี่หว่า กูคนเดินเข้ามารู้สึกว่าตัวเราที่เป็นคนไม่ดีนะเนี่ยกูดูเปิดของ ใครเดินอยู่นอกประตูวะ กูนอนไปเองหรือเปล่า โอ้เฮียกูตกใจสัตว์ very nice ช่วยเฮียอะไรวะ อะไรครับนี่ เสียงใครไม่รู้เดินอ่ะทุกคนเอ้ย กูหลอนนะเนี่ยมึง กูบอกกูเบาเสียงก่อนเลยไอ้เหี้ยกูกลัว โอเคอย่าไปกลัวอย่าไปหยองอย่าไปหยองเพราะมันจะ <sighs> ตัดใจทำคลิปไม่ทำคลิปได้ไหมเนี่ย เออเสียงใครเปิดประตูวะ ไม่มีนะ ไม่มีอะไรนี่มันตู้เย็นเหรอโอ้โหว้าว ผมไม่ได้ยินเสียง ในผมมา โอเคต่อรู้สึกไม่เป็นกุญแจโอ้ยเหี้ย อ๋อตกใจกุญแจนะ ไม่ได้ง่ายมาก ถ้ากูตายก็จะเลิกทำกูจะจบคลิปนี้เลยถ้ากูตาย กูไม่ตายแน่นอนเพราะทุกคน ถ้ากูเดินมาปุ๊บจะมีเจ้าสแกร์ใช่เปล่า เนี่ยกูไม่โคตรควายเหี้ยแล้ว เดินมาแล้วกูเจอละ เหี้ย มืดว่ะ ประตูก่อนเฮียเฮ้ยมีโอ้ยแมปบั๊ก ให้ถึงคนมันมา ต้องบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมากี่ครั้งแต่ไม่คืออะไรเนี่ยกุญแจ กูเปิดประตูไปกูจะเจอไหมเนี่ยเอ๊ะจะสแกนไม่มี เวลินได้เก็บอะไรเนี่ยคราวนี้ กูไม่รู้ไม่ได้เก็บอะไรกันมา ทางเมื่อนี่กูต้องกลัวไหมนี่ไอ้คำว่าพืชเนี่ย อันตรายเนี่ยทุกครั้งที่กูเดินมันกู โอ้ยเหี้ยเหี้ยกูตกใจลงหนังสือ โอ้ยมีอะไรว้าย เชี่ยกูกลับเป็นโรคหัวใจแล้วเนี่ย ว้าวนี่คือนี่เป็นรูปของ มันไม่ได้น่ากลัว มึงปิดประตูไปก่อนไม่ได้เหรอ มันไม่น่ากลัวเลยเห็นไหม เก็บใช่ไหมก่อนจำได้เก็บยังไงอะ เก็บไม่ได้อะ นี่คืออะไรเนี่ยอ๋อเดินย่ำเดินกระโดด แล้วหลังนี่มีอะไรไหม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน่า ทุบแม่งเลยเออประชดผี ไม่น่ากลัวเลยสักนิด ไอ้เหี้ยถ้าแม่งมาอีกทีกระโดดเลยนะ ฮัลโหลไม่มี ฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยเหี้ยชั้นสอง เอาที่มันมีห้องเดียวก่อนละกัน เอาล็อกเหรอ ไม่ได้ล็อกนี่นะ มีอะไรในนี้บ้าง โอ้ยแค่กูเป็นคนที่ขวัญอ่อนแล้วกูต้องมาเล่นแบบ แนว horror เนี่ย อ่าฮะ เอ๊ะ โอเคโอเคโอเคไอพวกหมีโง่ไอกูเดินขึ้นไปให้พวกมึงแล้วกัน นั่นโอ้เจ๊ เจ๊เจ๊ มันก็แค่จะสแกนหน้าโง่ๆมันไม่มีคงแบบไม่มีแบบจะสแกนแบบ หันมากูเลยตรงอะ ว่าดีพี่โง่เว้ยเว้ยกูไม่กลัวกูไม่กลัวมึง see you โอ้ย see you อะไร อ๋อเสียงหายแล้วโอ้ยดีใจละ ไปทางไหนเลยขวาร้ายซ้ายดีเอาไปซ้ายกันละกัน Hello Hello จะสแกนให้กูตกใจเฉยแหละ โอ้ มีนี่ มีอะไรบ้างเนี่ย ต่อจาก EP 2นะมี EP 2นะกูขี้เกียจทำ EP นี้จบแล้ว แย่กูเหี้ย กูจบ จอยโจโจโจ เป็นที่อะไรเด็กกูกลัวที่อะไรเดียฮะ เกือบตายแล้วกู เจ็บคอนะเว้ย ไอ้เหี้ยผีมันก็สแกนเขาไม่หยุดไม่หย่อนเลย เฮ้ยมีกุญแจอีกดอก เฮ้ย เก็บมาสองอันเลย ร้อยโจโจโจคืออะไรวะเนี่ย กูคงไม่น่าโง่โดนให้ผีจับสแกร์ อ๋อ มึงมีบันไดขึ้นไปอีกอ่ะกูยังไม่สำรวจตรงนี้นะ โอ้โหไม่ว่าโจโจโจอีกครั้งมั้ง จะหาทางออกยังไงเนี่ย คือวิธีออกไม่มีอ่ะ โอ้ย jump scare อย่ามาอีกครั้งนะ โอเค เฮ้ยไม่เสียงผีหาย เก็บไม่ได้ กุญแจมากี่ดอกเลยกูเก็บไม่ได้อีกครั้งเนี่ย มันจะเก็บยังไงเนี่ย ไม่รู้เฮียไม่มีแต่สแกน ว้าว โอ้ โอ้ชิส โอ้ยเฮียเอ้ย อีหน้าหมี ขวาร้ายขวาดีซ้ายร้ายไม่รู้ไอ้เฮียมาทางเอ้ยโจโจอยา อยาอยา อะไรกับกูนี่กูทำอะไรให้มึง เอาว่า กูไป10 นาทีกูจะพักก่อนแล้วใช่กูต้องไปจบคลิปหน้า แค่ประตูไอ้เหี้ย มึงที่อะไรกับกูอ้าวได้รับเดี๋ยวกูเปิดประตูไปเย่ไม่มีนะ ไม่มีโอเค โอ้ล็อก มึงคงไม่ jump scare มาเหมือนเมื่อกี้ กูหัวใจจะวายอีกค่ะมึงไม่ jump scare มาไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆเลย โอ้ยเฮียเอากุญแจในเปิดแล้วเฮ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมา โอ้โห หน้าหมี เฮียมึง jump scare มาไม่ให้กูได้พักหายใจเลยสัตว์ ใช่เหรอ ทุบก็ไม่ได้แค่กูเปิดไม่ได้เซิร์ฟมึง bug หรือเปล่า <sighs> กูต้องเดินกลับไปอีกแล้วเนี่ยแหละเอาแบบว่าเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยเอาไป โอเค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  เป็นว่าคลิปนี้นะครับแล้วก็แป๊บหนึ่ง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  เอาเป็นว่านะครับ เอาว่าคลิปนี้ จบเพียงแค่นี้ดีกว่าโอเค บายทุกคนเจอกันครับเจอกัน bye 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 แย่หัวใจกูจะวายเจอกันครับเจอกันเจอกัน